สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 1 เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง ตำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ร่มโพธิ์นะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตัววิ่ง เขาตัวเด่นนะคะพี่น้องคะปูเราให้เด่นมา5กับ4ค่ะ เขาเด่นมาทั้ง2นะคะแต่ว่าจับคู่งวดที่ผ่านมานี่บ่เขานะคะ ปูเราจับคู่ให้3 5นะคะพี่น้องคะปูเราจับคู่ให้หา3เนาะมาหา2พี่น้องเอาแนวทางมานี้นะคะ ตำลาวของปู่ร่มโพธิ์ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่มาถามคือเก่า เพื่อนบ้านละมื้อนั่นค่ะปู่คะ
จ้า ขอโทษที่ไปเลยเลขมันบ่เข้าคนเนี่ยเขาแต่ตัวเล่น
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปซื้อเบิ่งอีกกันอีกที่ก็ได้
ค่ะ
เลขเด่นเด้อ
ค่ะปู่
มีห้า
ค่ะ
มีเก้า
ค่ะ
มีหก
ค่ะ
มีศูนย์
ค่ะ
จับคู่ให้ 50
50ค่ะ
59
59ค่ะ
56
56ค่ะ
69
69ค่ะ
วงไว้ที่50กับ69
50กับ69ค่ะปู่คะ
แม่น อันนี้ได้ต่อเก้าสี่ตัวต่อเก้า
ค่ะปู่
แต่วันนี้มันเข้าเลขเรียนเนาะ
ค่ะปู่
อ่านมา วันนี้อาจจะโดนก็ได้เพราะมันยังจับเด็กว่าท่าน โอ้ยมันกำลังไหลมาใหม่
ค่ะ
เราว่าท่านโหอะไรทางมันกำลัง โหงวดว่าหันมาแล้วแต่ว่า ก็เลยจับไว้แล้วตัวนึง
ค่ะปู่ ถ้าเทียมันเข้าเนาะงวดนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นถ้ามันเข้า
ค่ะ
แต่มัก50เด้
ปู่มา 50ติค่ะปู่
งวดเนี่ย แม่น
มันก็ของปู่นี่มันก็พอฟังอยู่ดอกค่ะปู่มันบ่หลายคู่
แม่นอยู่ก็ว่าอยากเห็นหลายๆนะแต่น้อยๆแต่แม่เลข ง่ายกว่านี้สิปล่อยตัวเดียวเลยนะ
เอาแบบนั้นเลยติค่ะปู่
สิลองเบิ่งนะสิลองเบิ่งตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่เอฟทีก็ เลขง่ายก็จะเบิ่งเอา
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมักอยู่ดีตัวเดียวคือถูกบ่ถูกเพิ่นก็บ่ได้ลงทุนหลายแหมค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
มันเป็นเลขตองทำนี้เลยนะ
เลขตองติครับปู่
มันแม่นมันคือมาแบบนี้แต่เด้ แต่ว่าแบบมันบางอันมันหลุดเนาะมันอาจจะมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะปู่คะ
เดี๋ยวค่อยเท่า ละวันที่ 3ที่ 4
ค่ะ โอ้ยบางนึง
นั่นเลยไง
รัฐบาลไทยคนก็เล็งไปแต่เก่าดิค่ะปู่
แม่นมันก็เล่งเก่าเลยไปก็มันก็เออน้ำก็ได้ดังเขาก็เห่อน้ำกันนะ
ค่ะ
โอ้ยสนุก แต่บ่มีคนมาขายหรอกนะ
<laughs>
แต่เมื่อเขามาขายก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำคนเนี่ย
โอ้ยดีตัวค่ะบ่ได้เสียเงิน
ยังว่า เขาบอกมาเขาว่า อัน บ่ขายดอกหลวงปู่พะนะก็เลยบ่ได้ซื้อ
อ๋อค่ะค่ะปู่
เตี้ยก็เลยหยอดอยู่บาท2 บาทตินะ
อืมค่ะปู่ มื้อนี้มีอันเดี๋ยวนะคะขน่อยทวนมันก่อน
ครับ
ตัวเด่นของปู่มื้อนี้มี5960นะคะปู่คะ
จ้า
บัดนี้แนวทางจับคู่ของปู่ค่ะมี50 59 56 69นะคะ
จ้า
ค่ะปู่เน้นให้50กับ69นะคะ
จ้าแต่ว่าอีกสองตัวอีกที่มาก็จะไป วงเอาเด้อ ถ้ามันมาตัว
ค่ะ
บ่ได้วง
จ้าปู่
สี่ตัว เสียงมันชัดดีบ่นี่
เสียงชัดอยู่ดิค่ะปู่
เตี้ยยันอีกที่คนน่ะฟังบ่รู้เรื่องอะนะ
อืมก็ชัดอยู่ค่ะข้าน้อยได้ยินอยู่ค่ะ
เสียงมันอยากคอแห้งนะ
อันไหนนะคะปู่คะ
อ๋อมันแห้งเปิดพัดลมดูแต่เนี่ยนะ
โอ้คอแห้ง
แม่น
บ่เปิดบ่ได้เด้ค่ะปู่ บ่เปิดบ่ได้ยัง
แม่นมันร้อนเนาะ
พัดลมนี่บ่มีมื้อพักเลยค่ะปู่ตั้ง
บ่เปิดก็ร้อน
กลางเว้นกลางคืน
<laughs>
มีตัวเดียวบ่มีมื้อพัก
คือกันอยู่สอง คือกันสองเคียงอยู่นี่ก็เปิดไฟกันอยู่นี่แหละ
อ่า
เปิดเป็นเพลิงลงนี่แหละ
ค่ะปู่โอ้ยบ่มีมื้อพักล่ะปู่เอ้ย24ชั่วโมงปานเซเว่นแหล้วค่ะ
มันร้อน มันแต่ถ้าบ่เปิดมันก็ มันบ่หลับเด้มันเป็นมันร้อนอ้าวแหม
มัน แม่นค่ะมันเป็นคือติดแล้วเนี่ยค่ะปู่ค่ะ
เออปิดแล้วห่มผ้าแล้วก่อนแล้วก็เปิดพัดลมมันก็ยังมันเย็นเฉยๆแต่เด้
<laughs> ค่ะปู่
เออ
จ้า
แต่เราบ่เปิดมันห่มเป็นร้อนติแหมห่มผ้าแหม
โอ้ยนอนบ่หลับซ้ำล่ะค่ะปู่ค่ะ
เออก็เลยเปิดเลยซั่นตั่ว
อืมค่ะ
24 ชั่วโมงนี่ล่ะ
ค่ะปู่
นอกจากว่าเราสิออกไปทางนอกไปปิดไว้หน่อยหนึ่งซี้นะเข้ามาก็เปิดคือเก่า
ค่ะปู่
อันแนวทางก็ ขอให้คนให้ FC เด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ
เอองวดมันบ่เข้าหางวดนี้มันปังก็ ให้พิจารณาเบิ่งเอา ทุกผู้ทุกคนคนปรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่คะกราบนมัสการนะคะปู่
เจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะ แนวทางตำลาวเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ลาวเด่นให้มื้อนี้นะคะ เด่น 5960 ค่ะ เด่น 5960 จับคู่ค่ะ มี 50 59 56 69 นะคะ 50 59 56 69 เน้นๆ ก็คือ 50 กับ 69 นะคะ พี่น้องคะ 50 กับ 69 ปู่ลาวเน้นให้สองคู่สองหาง แต่ว่าตัวที่บ่เน้นกะมาได้คือกันนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของปู่ที่ผ่านมานะคะ เข้าตัวเด่น 5 กับ 4 นะคะ เข้าตัวเด่น 5 กับ 4 แต่ว่าจับคู่นี่บ่เข้านะคะ แต่ว่าเข้ามาเป็นตัวเด่นทั้งสองตัวเลยนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางตำลาว แนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางตำลาวนะคะ จากปู่ร่มโพธิ์ค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ